รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน 70 ปีแห่งลอดลายมังกร สุขสันต์วันเกิดนายผู้เป็นผู้ให้ คุณณัฐพลขจรวุฒิเดช มารู้จักนายผู้ให้ของพวกเรากันค่ะ จากแผ่นดินถิ่นโพ้นทะเล คุณณัฐพลเป็นลูกคนที่ 3 จากพี่น้องทั้งหมด 7 คน คุณพ่อคุณแม่เป็นชาวจีนที่เดินทางมาตั้งรกรากในประเทศไทย หวังหนีจากความยากจน เริ่มต้นทำมาหากินด้วยการขายบะหมี่ ขายกาแฟ เล่นแท็กซี่ ตอนเด็กฐานะไม่ดีเอามากๆ ต้องอยู่กระต๊อบเล็กๆ แออัดกับพี่น้องก็เคยมาแล้ว ชื่อจีนของคุณณัฐพลคือ หงี่คุง หงี่ ภาษาจีนแต้จิ๋ว แปลว่าคุณธรรม คุง แปลว่าความสามารถ อายุ 17 ปี ต้องประสบกับการสูญเสียคุณพ่อไปตลอดกาล สาเหตุเพราะสูบบุหรี่และดื่มเหล้าเยอะ คุณนัทจึงเกลียดการสูบบุหรี่และดื่มเหล้าเอามากๆ คุณนัทต้องช่วยที่บ้านทำงานทุกอย่าง โดยมีคุณแม่คอยอบรมสั่งสอนให้ขยันและอดทน นอกจากคุณนัทจะเป็นเด็กขยันแล้ว ยังช่างสังเกตและรอบคอบมากๆ ช่วยที่บ้านวางแผนจดบันทึกการเช่ารถแท็กซี่ และติดตามเก็บค่าเช่ามาได้ครบทุกบาททุกสตางค์ทำให้ที่บ้านฐานะดีขึ้นเรื่อยๆ อาชีพแรกที่ทำ พี่ชายลงทุนเปิดร้านขายอะไหล่ให้คุณนัทดูแล คุณนัททำทุกหน้าที่ ทั้งขาย ส่งของ นับสต็อก ทำบัญชี เรียกว่าทำงานหนักมากๆ เหนื่อยถึงขั้นหลับคามอเตอร์ไซค์กลางสี่แยกมาแล้ว ทำอยู่ 3 ปีก็สามารถแซงหน้าร้านอะไหล่ดั้งเดิมได้ นั่นก็เพราะการบริการที่ดูแลลูกค้าดีมาก สรรหาสินค้าที่ตอบโจทย์ สต็อกสินค้าหลากหลาย ที่สำคัญมีความซื่อสัตย์สุจริตเสมอ จุดเปลี่ยนของชีวิต จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เกิดขึ้น เมื่อพี่ชายลงทุนออกรถแก๊สมาแล้วไม่มีงาน คุณนัทจึงเสนอตัวเข้าไปช่วย ติดต่อของานกับบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่เพื่อของาน ได้เจอผู้ใหญ่ท่านหนึ่งทำให้เห็นถึงการทำงานและการใช้ชีวิตอย่างมีแบบแผน การได้เห็นตัวอย่างจากผู้ใหญ่ท่านนี้ เปรียบเสมือนการเปิดโลกกว้าง และสร้างแรงบันดาลใจให้แก่คุณนัททำให้คุณนัทตั้งใจที่จะวางแผนชีวิตของตนเองบ้าง ทางด้านการงาน การดูแลครอบครัว เพราะแม้คุณนัทจะไม่ได้เรียนสูง แต่หัวไว เห็นอะไรดีก็นำมาต่อยอดทันที คุณนัทเข้ามาบริหารงานขนส่งได้อย่างดี ลูกค้าให้ความไว้วางใจ ด้านครอบครัวก็มีภรรยาที่น่ารัก ให้กำเนิดลูกสาวฝาแฝด แต่งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา เมื่อเกิดเหตุการณ์แก๊สระเบิดถนนเพชรบุรี ซึ่งแม้คนที่เกิดเหตุจะไม่ใช่คุณณัฐ แต่ก็ทำให้คุณณัฐต้องกลับมาทบทวนความเสี่ยงต่างๆ และตัดสินใจขายธุรกิจนี้ ปี 2534 คุณณัฐพลกลับมาเริ่มต้นใหม่ ก่อตั้งบริษัทมีนามาร์เก็ตติ้งจำกัด ภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นมีนาลิสซิ่งและ MEE CAPITAL แรกเริ่มทำธุรกิจเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสอง ปรากฏว่า 6 เดือนแรกขาดทุนย่อยยับติดต่อกันถึง 5 ปี แต่ก็ไม่ท้อ ทั้งแก้โจทย์เรื่องบุคลากร พัฒนาระบบ รวมถึงปรับโมเดลธุรกิจจากเช่าซื้อเป็นรับจำนำทะเบียนรถและแท็กซี่ ในที่สุดปีที่ 6 สามารถพลิกฟื้นเป็นกำไรและล้างขาดทุนตลอด 5 ปีแรกได้สำเร็จ คุณณัฐบอกเสมอว่า ทุกธุรกิจมีคนทำแล้วรวย และมีคนทำแล้วเจ๊ง เราต้องเป็นคนที่ทำแล้วรุ่งเรือง คุณณัฐสู้ไม่ถอย สร้างตำนาน นำพา MEE CAPITAL เติบโตมาถึงทุกวันนี้ ปัจจุบัน MEE CAPITAL มีส่วนแบ่งการตลาดอันดับหนึ่งในกลุ่มแท็กซี่เขียวเหลือง มองปัญหาเป็นโจทย์ที่ต้องแก้ คุณณัฐมักจะมีคำพูดติดปากว่า แก้โจทย์ เพราะมองว่าปัญหาเป็นโจทย์โจทย์หนึ่งที่เราต้องแก้ปม คุณณัฐนำประสบการณ์ที่มีมาคิดวางแผนเพื่อแก้โจทย์ต่างๆอยู่เสมอ โจทย์ที่ยากที่สุดในชีวิต คือการหาแหล่งเงินทุน เพราะธุรกิจต้องใช้เงินหมุนเวียน การกู้เงิน การหาเงินทุน เป็นเรื่องที่ยาก แต่ก็ผ่านมาได้ทุกๆโจทย์ Passion ของคุณณัฐ เพราะเคยลำบากมาก่อน เมื่อลืมตาอ้าปากได้ คุณณัฐก็อยากส่งต่อโอกาสให้สังคม ด้วยการสร้างคน สร้างงาน สร้างอาชีพ คุณณัฐเคยกล่าวว่า ผมไม่สามารถเนรมิตให้ทุกคนบนโลกเป็นคนที่เก่งที่ดีได้ แต่จะพยายามทำให้องค์กรเล็กๆแห่งนี้ให้เป็นองค์กรที่น่าอยู่ อีกหนึ่งสิ่งที่คุณณัฐมักจะนำมาฝากพวกเราคือการดูแลสุขภาพ คุณณัฐให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพมากๆ คุณณัฐเคยบอกว่าต้องทำให้ตัวเองแข็งแรงสุขภาพดี เพราะอยากอยู่กับลูกๆนานๆ คุณพ่อเสียไปเร็ว เราไม่อยากเป็นแบบนั้น เป้าหมายตอนนี้คืออะไร
เป้าหมายของการทำงานในปัจจุบันนี้คงหนีไม่พ้นการที่จะนำพาบริษัท MEE CAPITAL เข้าตลาดทรัพย์ในปีหน้า โดยมีผลประกอบการที่เป็นที่พอใจนะและสามารถเชิญชวนนักลงทุนเข้ามาซื้อหุ้นกันนะมาร่วมลงทุนกัน แต่ทั้งหมดนี้จะสำเร็จก็ต้องอาศัยพนักงานทุกๆคนทุกๆส่วนในการขับเคลื่อนงาน โดยเฉพาะมี 7 ป.เป็นที่ยึดเหนี่ยว แล้วก็มุ่งสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายให้ได้
ตอนนี้อายุ 70 ปีแล้ว ความสุขของคุณณัฐคือ
โดยนิสัยเรียนตรงๆว่าเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนชอบช่วยเหลือสังคมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แน่นอนที่สุดนั่นคือคนใกล้ตัวทั้งครอบครัวทั้งทีมงานลูกน้องต่างๆอะไรก็ตามทีที่ได้ทำสิ่งดีๆแล้วก็เกื้อกูลกันซึ่งกันและกันแบ่งปันกันเสียสละให้กันซึ่งก็เป็นหัวใจของการ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นฉันใดฉันนั้นความสุขที่เปี่ยมล้นมากที่สุดคือเห็นความสำเร็จของทั้งลูกหลานทั้งคนใกล้ตัวนะโดยเฉพาะกับการใช้ชีวิตครอบครัวที่เข้าใจและเข้าถึงเป้าหมาย
อยากบอกอะไรพนักงาน
สิ่งหนึ่งที่ผมพร่ำสอนมาตลอดหลายหลายสิบปีนี้นะฮะก็คงหนีไม่พ้นเรื่องความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเรื่องของอาหารการกินการออกกำลังกาย การพักผ่อน นะตลอดจนการใช้ชีวิตครอบครัวคู่ครองสิ่งเหล่านี้เป็นล้วนซึ่งต้องมีการวางแผนมีเป้าหมายจึงอยากให้ทุกคนอย่าประมาทและสิ่งหนึ่งที่ตลอดชีวิตที่ผ่านมาของผมเนี่ยผมเป็นคนที่ มักได้โอกาสบ่อยๆนะ โดยเฉพาะมีความเชื่อในเหตุปัจจัยก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถูกกำหนดไว้หมดแล้วข้อที่สองคืออย่าพยายามหลีกหนีหรือที่จะบ่ายเบี่ยง ที่จะไปแก้ปัญหาหรืออะไรทำให้อะไร จนท้อใจ หรือทุกข์ใจข้อที่สามก็คือให้ทำใจเมื่อเกิดแล้วเราเองก็ต้อง ค่อยๆแก้ปัญหาค่อยๆที่จะพัฒนา ส่วนข้อ4ก็คือคนที่เราเจอเนี่ยไม่ได้มีเหตุบังเอิญ ล้วนมีทิศทางที่จะมีมุ่งสู่ความเกี่ยวโยงต่อกันจึงควรรักษามิตรภาพไว้กับทุกๆคนไม่ว่าจะคนนั้นจะดีหรือไม่ดีเราก็รักษาคุณภาพไว้ ยกเว้นแต่ว่า ถ้าโดยนิสัยไม่ดีมากๆหรือขี้โกง เราก็เลิกคบไปข้อที่5คือทำดีเสมอต้นเสมอปลายแล้วสิ่งหนึ่งที่จะเกิดกับเรานั่นก็คือสิ่งที่เป็นโอกาสเพราะว่าผมอาศัยจากความที่ทำดีกับทุกๆคนเนี่ย ปรากฏว่าคนเหล่านั้นเนี่ยสะท้อนภาพกลับมาเป็นผลบวกให้ผมทุกเรื่องนะต้องเรียนว่าทุกเรื่องนะแม้กระทั่งธนาคารก็ดี ผู้ว่าจ้างขนส่งก็ดีก็มีผู้ว่าจ้างเนี่ยหลังจากที่ผมพยายามทำตนให้ดีทุกอย่างดี นะทีมงานก็ดีเขาให้โอกาสผมลงทุนรถบรรทุกเนี่ยหลายๆบริษัทรวมๆเป็นเงินพันกว่าล้าน โดยที่ผมไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลย แต่ใช้ความสามารถในสิ่งที่ ดี สิ่งที่พัฒนา นั่นคือโอกาส เพราะทุกๆชีวิตมีโอกาสมันอยู่ที่ว่าเราได้ฉวยโอกาสเหล่านั้นสร้างมิตรภาพเหล่านั้นดีแค่ไหนกับการพัฒนาตัวเองจึงฝากเตือนสติไว้ให้ดีว่า ทุกคนมีโอกาสอยู่ที่ความตั้งใจที่จะไขว่คว้าแล้วก็มุ่งทำดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ครับ
คุณณัฐเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่พวกเราในทุกๆด้าน เราจะจดจำสิ่งดีๆที่นายฝากไว้ให้ นำไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตอย่างมีสติ
เมื่อก่อนเนี้ยค่ะอ้อดื่มน้ำโค้กเป็นประจำเลย จนคุณณัฐพลเห็นก็จะบอกว่าคุณอ้อมันไม่ดีต่อสุขภาพนะ มันเป็นเรื่องเล็กๆที่คุณณัฐพลเคยบอกเอาไว้ว่าเราควรจะดื่มน้ำเปล่า ปัจจุบันเนี้ยอ้อไม่ได้ดื่มน้ำโค้กแล้ว อ้อมาดื่มน้ำเปล่า มันก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ สดชื่นขึ้นด้วยค่ะ ก็วันเกิดปีนี้ของคุณณัฐพลค่ะ อ้อขออวยพรให้คุณณัฐพลมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ ขอให้อยู่กับมีนาอย่างนี้ไปนานๆนะคะ แล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่คุณณัฐพลสอนเนี่ย ก็จะสามารถที่จะบอกต่อให้กับน้องๆ ต่อไปอีกได้ค่ะ
สิ่งดีๆที่ได้จากคำสอนของคุณณัฐพลนะคะ คือเราต้องรู้อะไรรู้ลึกรู้จริง แล้วต้องสามารถปฏิบัติได้ คำสอนของคุณณัฐพลเป็นแรงบันดาลใจให้เราต่อสู้ ว่าไม่มีอะไร ที่เราไม่สามารถ ทำไม่ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้าให้คิดถึงคุณณัฐพลนะคะ เราก็จะคิดถึงคำสอนของคุณณัฐพลนะคะ เรียกได้ว่าเราโตมากับคำสอนของคุณณัฐพลเลยนะคะ คุณณัฐพลเป็นเจ้านายที่เป็นแบบอย่างให้เห็นนะคะ ว่า ความติดดินเป็นยังไง ความ นอบน้อมเป็นยังไงนะคะ ถ้าพนักงานเดินไปเจอกับคุณณัฐพลแน่นอนเราเชื่อได้ว่าไม่มีใครยกมือไหว้คุณณัฐพลทันคุณณัฐพลนะคะ คุณณัฐพลต้องยกมือไหว้ก่อนนะคะ คุณณัฐพลจะบริหารแบบใกล้ชิดกับพนักงานนะคะ เมื่อก่อนนะคะ สมัย ที่ดูรถมิกเซอร์ใหม่ๆนะคะ คุณณัฐพลจะเข้าไปหาคนขับรถทุกเช้านะคะ ต้องไปนั่งอยู่ที่แพนเพื่อไปรับฟังสารทุกข์สุขดิบ รับฟังปัญหาของคนขับรถนะคะ ไม่มีคนขับรถคนไหนนะคะ ไม่มีเบอร์คุณณัฐพล และก็ไม่เคยยืมเงินคุณณัฐพลนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคำสอนดีๆของคุณณัฐพลนะคะ สำหรับวันเกิดปีนี้นะคะ เราก็ขอให้คุณณัฐพลนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ และก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ ขอให้คุณณัฐพลมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับชาวมีนาตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ซึ่ พี่น้ำอ้อยจะขอพูดถึงความประทับใจที่มีต่อคุณนัทและคุณนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานก็จะสอนให้มีจุดยืนที่ดี มีหลักการที่ถูกต้อง แล้วก็มีคุณธรรม การดูแลสุขภาพข้อนี้ก็จะเด่นมากนะ อย่างเช่นเรื่องอาหารการกิน น้ำตาลเป็นยาพิษนะ มันออกกำลังกายกินผักเยอะๆ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอายุก็จะได้ยืนยาว ในโอกาสที่ ครบรอบวันคล้ายวันเกิดนะคะของคุณนัทขอคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ จนดลบันดาลให้มีความสุขนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สมความปรารถนาในทุกสิ่งที่ตั้งใจ กิจการเจริญรุ่งเรืองตลอดไปค่ะนาย สวัสดีค่ะ
คำสอนของคุณณัฐพล ที่เคยสอนผมไว้นะครับ เรื่องของการ ออกกำลังกาย นะครับ ดูแลสุขภาพ นะครับ ผมก็ได้จำคำสอนของท่าน ไปปฏิบัติตามเช้าตื่นมาก็ ออกกำลังกายเบาๆ เช่นแกว่งแขนวิดพื้น เย็นกลับไปก็ไปเดินรอบหมู่บ้านประมาณ 1-2 กิโล นะครับ ก็รู้สึกว่าสุขภาพ ดีขึ้นนะครับ แล้วช่วงนี้ก็ พยายามลดละเลิกนะครับ น้ำอัดลม นะครับ ซึ่งท่านบอกว่ามันคือยาพิษนะครับ ก็ เลิกได้มากแล้วนะครับ ก็ ทุกอย่างครับคำสอนของคุณณัฐพลเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ได้หมดครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สิ่งที่หนูได้รับจากนายคือวิธีปั่นน้ำผักค่ะ กินอาหารที่มีประโยชน์ ร่างกายจะได้แข็งแรง ผิวพรรณจะได้เต่งตึงค่ะ ดูหนูสิคะ ตึงไหมคะ
สิ่งที่ได้เรียนรู้จากคุณนัทนะคะ ก็คือการเป็นผู้ให้ค่ะ ในทุกๆเดือนนะคะ คุณนัทจะบริจาคให้กับมูลนิธิต่างๆนะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน แต่หนูเชื่อว่าคุณนัทค่ะ ได้รับความสุขอย่างเต็มเปี่ยมจากการให้อย่างแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นหนึ่งสิ่งที่ได้จากคุณณัฐพลนะคะ คุณณัฐพลมักจะทำเรื่องยากสำหรับบางคนโดยเฉพาะเปิ้ลให้เป็นเรื่องง่ายนะคะ และกลายเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมในองค์กรที่น่ารักนะคะ เวลาเจอพนักงานตอนเช้าก็สวัสดีค่ะ
ผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณณัฐพลนะครับ ตั้งแต่แรกเลยนะครับ นายบอกผมว่าผมการศึกษาไม่สูงนะครับ แต่ทุกคนเห็นเป็นที่ประจักษ์กันไหมครับ ว่าตลอดระยะเวลา 30 ปีนายสร้างบริษัทของเราขึ้นมานะครับ ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับหล่อเลี้ยงพนักงานร่วม 200 คนหลายๆคนนะครับ ก็เลือกที่จะเกษียณอายุการทำงานที่นี่นะครับ เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าคุณณัฐเป็นคนที่เก่งมากๆขนาดไหน
ค่ะสำหรับคำสอนของคุณณัฐพลนะคะ ตั้งแต่แรกๆที่เอ็มเข้ามาทำงานนะคะ คุณณัฐจะบอกเสมอว่าเราเป็น HR นะคะ ผลประโยชน์อะไรที่เป็นผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆของพนักงานนะคะ อยากให้เกื้อกูลพนักงานนะคะ เอ็มก็ใช้แนวทางเนี้ยค่ะมาปรับใช้ในการทำงานนะคะ เวลาจะต้องปรับปรุงสวัสดิการหรืออะไรต่างๆ เอ็มก็จะนึกถึงคำที่คุณณัฐสอนเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย รู้ไหมมันไม่ดีนะ มันคือยาพิษ
จริงเหรอคะ จริงเหรอคะ
พี่มันใจคะเซ็นเอกสารให้หน่อยค่ะ
เอกสารอะไรอ่ะ เฮ้ยเอกสารนะเวลามาให้พี่เซ็นอ่ะต้องรู้ไม่ใช่ทำงานเหมือนไปรษณีย์นะ
พี่นัทไปกินข้าวหนูหิวไปเร็ว ไป
โอเค เดี๋ยวพี่ตามไป
โอเค
พี่เหล่งคะ
อะไรนะ
หนูขอยืมเงินหน่อยค่ะพี่
หนูต้องรู้จักวางแผนการใช้ชีวิตนะ
จ้า จ้าจ้าจ้าแน่นอนจ้าจ้าจ้า
คุยกับใครอะพี่
คุยกับเมียรักเดียวใจเดียวคนรักครอบครัว
จริงอ่ะ
จริง
หลักคำสอนและแรงบันดาลใจที่ได้จากคุณณัฐพล
นำไปปรับใช้อะไรได้บ้าง มีอะไรบ้างไปดูกัน
ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีเริ่มได้ที่ตัวเรา ไปกันต่อ
ยิ้มไหว้ทักทายทุกคนด้วยความจริงใจ น้องไนท์สวัสดีค่ะ
ดื่มน้ำเปล่าที่บริสุทธิ์แทนยาพิษ ดื่มน้ำเปล่าที่บริสุทธิ์ได้ทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดี ไปกันต่อ
ถือศีลนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม
ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเริ่ม
สุดท้ายนี้ขอให้บริษัทเติบโต
ปิด IA ได้ทุกประเด็น
ยอดขาย100 ล้านพันล้าน
เข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ไวๆ
MEE CAPITAL บริการด้วยใจก้าวไปด้วยกันขอบคุณและสวัสดีค่ะ